เอออย่าไปได้ไหมอย่าทิ้งกันไปไหนเลยเฮ้ยเศร้าจังเลยอ่ะ สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศดิฉันกมลาสน์ เอียดศรีชายค่ะ คืออันที่จริงก็ไม่ได้มีใครทิ้งใครแล้วค่ะคือว่ากำลังอาลัยอาวรณ์กับวันหยุดที่มันจะหมดไปอะค่ะเอออุตส่าห์ไม่เกลียดวันจันทร์แล้วเชียร์เพราะวันจันทร์นี้ได้หยุดพักผ่อนด้วยอะแต่ว่าเวลาพักผ่อนมันผ่านไปเร็วซะเหลือเกินนะคะใกล้จะได้เวลาไปทำงานอีกแล้วเตรียมจะต้องเจอฝนกันอีกแล้วเพราะว่าหลายพื้นที่ตอนนี้มีฝนตกอย่างหนักเลยนะคะอย่างในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีที่ตำบลหัวดอนค่ะพายุฝนพัดถล่มเพียง ยี่สิบ นาทีเท่านั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกิ่งไม้ขนาดใหญ่หักลงมาทับศาลหลักบ้านแล้วก็บ้านเรือนของชาวบ้านท่าวารีเสียหายไปกว่า ยี่สิบ หลังคาเรือนระบบน้ำประปาหอกระจายข่าวของหมู่บ้านพังได้รับความเสียหายด้านผู้ใหญ่เองบอกเลยนะคะว่าเกิดมานี่ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนอยากให้หน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือเพราะกลัวว่าถ้าเกิดมีฝนตกลงมาอีกชาวบ้านจะไม่มีที่พักอาศัยค่ะ โอ้โหน่าเห็นใจจริงๆเลยนะเนี่ยและในวันพรุ่งนี้ฝนจะตกมากมายอีกหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูในพื้นที่ภาคเหนือก่อนเลยนะคะในวันพรุ่งนี้พื้นที่ภาคเหนือยังมีฝนตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะตกหนักได้แถวแถวแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่กำแพงเพชรและตากค่ะภาคอีสานฝนตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกได้ที่เลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมและมุกดาหารภาคกลางฝนตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากตกหนักที่นครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีและราชบุรีภาคตะวันออกฝนตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกได้แถวแถวนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราระยองจันทบุรีและตราดทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรภาคใต้ทั้งสองฝั่งมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยตกหนักที่พัทลุงสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสส่วนฝั่งอันดามันตกได้แถวแถวกระบี่ตรังและสตูลทะเลคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ไปทำงานวันแรกระวังฝนกันด้วยนะจ๊ะและดูดูไม่ผิดอย่างที่คิดไว้จริงๆต้องระวังฝนตกกันอีกแล้วนะคะก็สาธุเถอะค่ะอย่างน้อยเนี่ยฝนก็อย่ามาตกตอนที่เรากำลังเดินทางไปทำงานหรือไม่ก็กำลังเลิกงานอะไรแบบนี้เห็นใจมนุษย์เงินเดือนตาดำๆด้วยนะคะ ว่าแต่ตอนนี้ได้เวลาพักผ่อนอีกแล้วค่ะแต่ว่าก่อนจะนอนเตรียมร่มเสื้อกันฝนเลยดีกว่าลาเลยนะคะสวัสดีค่ะ เอออยู่ไหนแล้วนะอุปกรณ์เนี่ยร่มร่มไปไว้ไหนหรือว่าอยู่ในรถเอ๊ะเสื้อกันฝนอยู่ไหนนะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ.